สวัสดีสุขุมทุกคนครับวันนี้มาเบิ่งงานเกษตรครับเรามาเห็นทุเรียนบักใหญ่นี่ครับเสริมราก ต้นใหญ่เลยครับแล้วก็มีข้างหน้านํครับนี่ เจอเจ้าของร้านครับสวัสดีเจ้าของร้านครับสวัสดีครับชื่อคุณหยังนะครับ
จ้าชื่อนุชค่ะ
ชื่อนุชนะครับเนาะ
จ้า
มื้อนี้มาอยู่งานเกษตรนะครับเนาะ
ค่ะ
อันนี้คือทุเรียน
ทุเรียนหมอนทองจ้า
หมอนทอง เสริมรากน้ำเนาะครับเนาะ
เสริมรากน้ำจ้าแต่
พูดนะ สามหลากตั้งสามหลากเลย
จ้า อันนี้ไม่ใช่ไม้ล้อมนะคะ
บ่แม่นไม้ล้อม
ตัวนี้จ้ารากแก้วยังอยู่ไม่ได้โดนตัดจ้า
บ่ โอ้ใหญ่เลยครับต้นซ้ำแขนนะครับเนาะ
จ้าอันนี้ ค่ะ
นี่ ต้นนี้นี่สูงหลายปานใดครับนี่
ตัวนี้ประมาณ เกือบ2 เมตรพุ่นละ
บ่แม่นสิว่า3พุ่นบ่ครับนั่นใหญ่เลยครับนี่สูงแฮงครับนี่
จ้า 2เมตรกว่าพุ่น
คันต้นใหญ่อีหลีก็พุ่นเลยครับต้นเสริมรากนี่หลายปานใดครับ
อันนี้นะคะ
ครับผม
ปกติ10,000 กว่าบาทค่ะ13,000แต่วันนี้พิเศษ
13,000 พิเศษเลย
เหลือ ค่ะเหลือ10,000 บาท
เหลือ10,000นะครับอยู่งานเกษตรนะครับ
งานเกษตรค่ะ
เอาที่นี่ถ้าเกิดว่าคนเพิ่นมาเรามาบ่ทันงานปิดก่อนนี่สิไปซื้อได้อยู่หม่องใดร้านอยู่ไส
ค่ะให้ติดต่อไปเลยค่ะติดต่อตามเบอร์โทรที่มีอยู่หน้าป้ายตรงนี้แล้วก็โทรไปหาเราได้แล้วว่าเราอยู่ขุขันธ์
อยู่อำเภอคูขันจังหวัดศรีสะเกษ
จ้าอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษนะคะ
นี่หมอนทองเบอร์โทรเพิ่นกันนี่เลยครับ
จ้าตามนี้เลย
ตามนี้เลยนะครับคุณนุช 0808137698 แล้วก็เบอร์นี้นะครับ0822381128
จ้าติดต่อได้ทั้ง2เบอร์นะคะ
สองเบอร์นี้ครับอยู่อำเภอคูขันนะครับ
จ้า
พิกัดมันอยู่หม่องไหนครับคูขันนี่
พิกัดก็คือตำบลตะเคียนนะคะอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษก็คือบ้านก็คือเป็นบ้านกะกำ
บ้านกะกำตำบลตะเคียน
จ้า จ้า
อำเภอคูขัน
จ้า
ศรีสะเกษเนาะครับเนาะนี่ก็ถ้าผู้ใดอยากปลูกทุเรียนเราย่านมันบ่ใหญ่เนาะเอาแบบนี้ไปปลูกเลย
ได้ค่ะทางเฮาก็คือว่ารับปลูกให้นำแล้วก็รับประกันให้นำแม่นค่ะ
เอาเราปลูกให้นำบ่ครับ เอาบ่ครับ
รับประกัน3 เดือนจังซี่ค่ะ
3 เดือนขาดรอดแล้วก็
ก็คือแม่นก็คือ3 เดือนนี่ก็คือว่าส่วนมากอันรากมันสิรอดแล้ว ใช่ค่ะตรงนี้
ปลูกให้นำพร้อม
ปลูกให้นำค่ะใส่ไงบางคนน่ะเอาไปแล้วปลูกบ่เป็นจังซี่ก็คือต้องปลูกให้
อ๋อใส่ใหญ่ใส่ใหญ่ไอ้ต้นนั้นหลายปานใดครับเนี่ย
จ้า ตัวนี้นะคะตัวนี้ 12,000ค่ะแต่มื้อนี้ขายอยู่9,000ค่ะ
ครับผมเดี๋ยว ตัวนี้คือ12,000
จ้าวันนี้พิเศษ
พิเศษขาย 9,000
ขายอยู่ 9,000 บาท
เอาต้นใหญ่กว่านี้คือจังแค่ 9,000 ครับแล้วก็แตกต่างจะได้จากต้นนี้ถึง 10,000
ค่ะ ก็คือว่าต้นนี้มันบ่ได้เสริมรากค่ะนี่ค่ะ
อ๋อบ่มีเสริมรากเป็นต้นทนๆเลย
บ่มีเสริมรากค่ะก็คือดูความแตกต่างกันได้เลยค่ะนี่
มันแตกต่างจากไหนครับ
จ้ะก็คือว่าเสริมรากต้นมันจะพุ่มสวยกิ่งมันจะแข็งแรงก้ว่า
โอ แม่นนะครับเนาะ
ค่ะ
เบิ่งน่ะใบมันเขียวกว่าเนาะ
คือจังว่าเสริมรากก็คือจังว่าคนเฮามันมีหลายปากแม่นบ่
อ่า
คือเป็นข้อเปรียบเทียบมีหลายปากก็จังว่าซอยกันหากินนะคะ
อืม อืม อืม
ซอยกันหากินก็คือว่าซอยมาบำรุงต้นไม้
อืม
มันก็เลยได้กิ่งใหญ่ฟอร์มงาม สังเกตดูฟอร์มได้อะฟอร์มสิบ่คือกัน
แตกต่างกันเนาะครับเนาะ
จ้าแตกต่างกันเห็นบ่ กิ่งอันนี้มันสิต่างกันแฮง
อันนี้มันสิสูงยาวแต่ว่าบ่ค่อยมีพุ่มเนาะ
แม่น จ้า
แต่ว่าอันนี้นี่พุ่มหลายบัดนี้
อันนี้มันสิลำต้นมันสิลำมันสิงามเบิ่งกิ่งเขาสิอวบ
ต้นนี้10,000 นะครับเนาะนี่
อันนี้ก็แม่นคือตัวนี้คือว่าต้นคันว่าต้นเสริมรากมันสิต่างกันก็คือว่าต้นมันสิแข็งแรง
แข็งแรงกว่า
แล้วก็ต้นไม้บ่โทรม
ครับผม
จ้ะก็เอาไปปลูกก็คือใบมันสิบ่หล่นน่ะจ้ะ จ้ะส่งปลูกใหม่ๆส่วนมากมันสิใบสิหล่นแม่นบ่ตัวนี้มันสิบ่หล่นอีกอย่างคือการย่นระยะเวลาการออกลูกขึ้นมาเร็วขึ้น
ครับผม จักปีครับคันเอาไปเนี่ยจักปีจังสิออกหน่วยคาดว่า
อยู่ประมาณปีกว่าๆจ้ะ
ปีกว่าๆเองบ่ครับ
จ้ะ
โอ้
ปีกว่าๆแต่ว่าช่วงแรกการออกมาก็เราต้องเด็ดออกก่อนน่ะจ้ะ
ต้นละหมื่นกว่าบาท
ค่ะ
แสดงว่าคันสิปลูกก็สิแนะนำให้อย่างดีว่าเฮ็ดจั่งใด
จ้ะก็คือว่าของเราอะสิไปวัดค่าดินค่าน้ำค่าปุ๋ยให้ก่อน
หรือ อ๋อแสดงว่าอันนี้คือถ้าอยากให้ไปปลูกให้ก็สิ ให้ไปนำเพื่อน
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
มีค่าใช้จ่ายเพิ่มบ่ครับ
ก็คือว่าส่วนมากคันว่าให้ไปปลูกให้เลยจั่งซี้ก็คือว่าเราสิไปปุ๊บเอาต้นไม้ไปนำแล้วก่อนสิปลูกนี่ก็คือว่าให้ไปวัดดินก่อน
วัดค่าดินก่อน
แม่นคันได้ก็คือเราลงให้เลยจั่งซี้คันบ่ได้ก็คือว่าเราก็สิแนะนำว่าอันนี้มันลงบ่ได้หรือลงบ่ได้คันมันเสี่ยงแรงก็คือว่าคันลงทุนไปแล้วมันเจ็บตัวแม่นบ่เราก็สิบ่แนะนำให้ลง
อือฮึ ครับผม
จ้ะเพราะว่า
อ๋อ
ต้นมันก็แพงเนาะ
เราก็บ่ได้ว่าแค่อยากสิขายอย่างเดียวแม่นบ่
แม่นค่ะ
เราก็สิไปวิเคราะห์หน้างานให้นำ
แม่นก็คือบ่แม่นว่าสิเอาแต่ลูกค้าบ่แม่นสิเอาแต่ขายจ้ะ
โอ้ ประทับใจเลยครับถ้าได้ยินคำแบบนี้จากคนขายนะครับถ้าสนใจก็ตามเบอร์โทรนั่นครับอยู่อำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับเนาะ
จ้ะ ค่ะ
นี่ก็มื้อนี้มื้อสุดท้ายแล้วเนาะ บัดเผื่อคนไหนเพิ่นบ่ได้มาก็โทรไปตามเบอร์โทรไปฮอดหม้องแล้วก็ถ้าอยากได้ต้นใหญ่ๆปลูกปีเดียวได้หน่วย
จ้ะ จ้ะ ติดต่อได้
ต้องแบบนี้นะครับคันจัดส่งนี่ครับคันจัดส่งไปนี่คิดค่าขนส่งบ่
ค่ะ จัดส่งนี่ส่วนมากค่ะต้องคิด ส่วนมากคันส่งส่วนมากรถอันใส่จั่งซี้ส่วนมากสิเอารถไงรถล่องไปจั่งซี้จ้ะ
ครับผม ก็
สิมีค่าขนส่ง
แล้วแต่ว่าสิอยู่ไกลอยู่ไกลปานใดนะครับเนาะ
จ้ะ แม่นค่ะ
นี่ครับนี่มัน หมอนทองครับรายละเอียดเบอร์โทรก็ประมาณนี้มีแค่ต้นทุเรียนอย่างเดียวบ่ครับหรือจั่งใด
อย่างอื่นส่วนมากก็สิเป็นไม้ไทยดอกหอมอย่างอื่นก็คือแล้วแต่ลูกค้าสิสั่งว่าต้นมังคุดหรือต้นอิหยังจั่งซี้
มังคุดเงาะก็มี
ก็ค่ะมีเงาะมีลำไยปิงปอง
ที่ อันนี้ก็คือมันมื้อสุดท้ายแล้วก็เลยเอาลงมาหน่อยเนาะครับเนาะ
พวกนี้ แม่ ค่ะก็คือว่าเราเอามาหลายอยู่แต่ว่ามันขายไปเบิดแล้วไง
อ๋อมื้อสุดท้ายแล้วเนาะ
จ้ะนอกจากว่าลูกค้าสิโทรสั่งเราก็สิเอามาให้ถึงงานจบแล้วแต่ว่าโทรมาสั่งได้จั่งซี้ค่ะ
ครับ
ค่ะ
งานเขาสิ้นสุดแล้วแต่ว่าถ้าอยากได้ก็ติดต่อไปได้แม่นบ่
จ้ะ
หรือบางเทื่อถ้าอยากให้เอาไปส่งก็ต้องโทรถามว่า ระยะทางจักกิโลแม่นบ่
จ้ะ
ถ้าอยากให้ไปปลูกให้ก็รายละเอียดก็โทรมาสอบถามเนาะครับเนาะ
บางคนก็ว่าอยากได้ตอนช่วงงานจั่งซี้เงินบ่พอแล้ว
อือฮึ ครับ
คันช่วงเงินพอจั่งซี้พร้อมแล้วก็โทรมาหาได้จ้ะ
อ๋อ
คันว่าแนะนำให้ปลูกก็ปลูกช่วงหน้าฝนมันสิดี
หน้าฝนก็คือช่วงนี้เลยแม่นบ่ครับ
ค่ะ แม่นค่ะมันสิติดง่ายคันว่าหลังจากนี้ไปเขาบ่แนะนำเขาสิเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นแล้วค่ะ
ครับ มีตลอดบ่ครับอยู่ทั้งร้านต้นขนาดนี้
จ้ะ ส่วนมากมันสิเบิดแล้วต้องแม่นไซส์นี้ก็คือว่ามันมีทางจีนมาเอาไปนำ
สิหมดแล้วบ่ครับ โอ้บ่ครับ
ค่ะจีนมาเอาไปเป็นรถ10ล้อเลยค่ะ
ประเทศจีนนี่บ่ครับโอ้
ค่ะ
นี่ครับหมอนทองต้นใหญ่ปลูกประมาณว่าปีเดียวเป็นหน่วยนะครับเนาะ
ค่ะ
โอเคครับถ้าสนใจก็รายละเอียดเบอร์โทรตามนี้ ขอบคุณเจ้าของสวนคุณหนุนหลายๆครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับโอเคครับผม
ค่ะ